What's good everyone? สวัสดีครับ วันนี้พี่พักจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง adverbs of duration Adverbs of duration นะครับก็คือคำขยายประโยคและกริยาที่บ่งบอกถึงระยะเวลานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย for, since, from, to, from, till และ from until ซึ่งทุกตัวนี้นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายประโยคนะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้กันสำหรับคำว่า for นะครับ จะใช้ให้แปลว่าเป็นเวลานะครับผม ดังนั้นยกตัวอย่างเช่น I have been recording for three hours. I have been recording for three hours ซึ่งแปลว่านะครับ ฉันได้อัดวิดีโอเป็นระยะเวลา สาม ชั่วโมงแล้ว ซึ่งสังเกตดีๆครับ ตามหลังคำว่า for นะครับ จะเป็นช่วงเวลานะครับ หรือว่าระยะเวลานั่นเอง โอเค ทีนี้นะครับมาดูคำว่า since นะครับผม since เนี่ยในที่นี้จะแปลว่าตั้งแต่นะครับผม จะสื่อถึงสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เวลาเวลาหนึ่งจนถึงอีกเวลาหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ตามหลัง since นะครับจะเป็นวันเวลาเดือนหรือปีก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ They have been running the government since two thousand sixteen ซึ่งแปลว่านะครับพวกเขาเนี่ยได้บริหารรัฐบาลนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับผม โอเค มาดูคำว่า from และ to นะครับผมคำว่า from กับ to เนี่ยแปลตรงตัวก็คือตั้งแต่จนถึงนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคนะครับผม I teach from Monday to Sunday ซึ่งแปลว่านะครับฉันสอนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลย ทีนี้ครับคำว่า from till นะครับหลายคนนะครับก็อาจจะไม่เคยเห็นคำว่า till นะครับแต่จริงๆแล้วคำว่า till เนี่ยมาจากคำว่า until นะครับดังนั้น from till from until ใช้เหมือนกันครับ ซึ่งสามารถใช้ตัวอย่างเดิมนะครับ I teach from Monday to Sunday หรือ I teach from Monday till Sunday หรือ I teach from Monday until Sunday แบบนี้ครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับ แปลว่าตั้งแต่จนถึงนั่นเองครับ โอเค และนั่นนะครับก็คือ adverbs of duration นะครับ adverbs ที่บ่งบอกถึงระยะเวลานั่นเองครับ ซึ่งคำต่างๆนี้นะครับก็สามารถเจอใน preposition ด้วยเช่นกันนะครับ preposition คืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปบอกในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับผม Thank you so much for watching and I'll see you guys in the next video. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม Thank you so much. Peace.